สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะคะ อากาศร้อนทุกคนร้อนอบอ้าวนะ ในตอนกลางวันเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวฝนเนาะ บ้านของทุกคนเป็นเช่นไร อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย ระวังลมฝนนะคะ ไฟดับด้วยนะบางพื้นที่ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีจังหวัดไหนที่จะได้รับน้ำฝนเนาะ และก็ต้นเดือนก็ยังตกนะ ต้นเดือนมิถุนาค่ะทุกคนค่ะ โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยนะคะ เริ่มแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีเมฆและมีฝนนะคะ ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคอีสานตอนล่างนะคะ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ฝนที่เกิดขึ้นในระยะนี้เป็นพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ เนื่องจากประเทศไทยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ต้องระวังลมกระโชกแรง ฟ้าผ่า ส่วนการกระจายและปริมาณของฝนนะคะ อาจจะยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ค่ะ และตกไม่สม่ำเสมอ ปริมาณฝนส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ถึงปานกลางนะคะ และมีตกหนักบริเวณภาคอีสานตอนล่างค่ะ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ต่อมาในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ หก มิถุนายนนะคะ ยังมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะด้านรับมรสุม เกิดได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ บริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคเหนือ และภาคอีสานตอนบนนะคะ ฝนลดลงบ้างในช่วงแรกนะคะ และจะกลับมาเพิ่มขึ้นปลายช่วง หนึ่งถึงหก มิถุนายนนะคะ สำหรับภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะด้านรับมรสุมมีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมมีกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ชาวเรือชาวประมงนะคะ ต้องเพิ่มความระมัดระวังค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือสภาพอากาศในช่วง ยี่สิบแปด ถึง หก มิถุนายนนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูสำหรับวันนี้กันนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด นะ ในภาคเหนือค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ มีฝนตกหนักกับลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ โดยมีจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์นะคะ โดยมีอากาศร้อนจัดในตอนกลางวันค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิสูงสุด สามสิบ หกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมามาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ จังหวัดหนองคายค่ะ บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ต่อมามาดูภาคกลางค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ มีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐมค่ะ โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมามาดูภาคตะวันออกนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ ฝนตกหนักถึงหนักมาก ก็มีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ มีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมามาดูภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรและสุราษฎร์ธานีค่ะ มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะคะ กับมีลมกระโชกแรง มีจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนะคะ คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ทุกคนค่ะ มามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย